มาเอาจริงละ
ซีนายติดยังซีนาย
เอาจริง เอาจริงทุกตาเลยกู
ที่นายยังเปิดอยู่
ไปหัดไปหัดเล่นแล็กกันเดี๋ยวไป
ไม่เล่น เบื่ออะไร
โคตรกินเวลาชีวิต
เออ
ไม่ต้องไฟหรอกพี่ แฟดเอแฟดเอ เข้ามาแล้วเข้าเอ แฟดนะแฟดนะ
จ้ามาแล้วจ้า
บนบนบนอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์
โรเทตวะ อ๋อหนีเข้าหัวกู ทีมทีมสลับกัน
โอ้โหหัว
เข้าบี
เดี๋ยวนึง
เนี่ย โซฟาพี่
ตายตายกูเลยกูเลย บนบ้าน
ผมบ้านโอกระสุนหมดไอ้เหี้ยผมตายแล้ว
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ เข้ามายิงเลยนะ ไม่หล่อยวางบอมตอนไหน จัดบีเลยทีม
โอ้ก็เมื่อกี้บอก A เยอะมา A ก็โยกกันหมดเลยดิ
นะบอก
บนบ้านเอ
จากบีเลยมาแน่
โอ้โห
easy easy
ลองบี ลองมิดพี่ลองมิดอันเดอร์
มาแล้วมาแล้วบอม
บอมดรอปบอมดรอปมาเลยโยกเลย เอ้ามีทีม
เฮีย ไอทีมไปไหนวะ
ทีม เออแบบพร้อมอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ละ
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
เกินไป
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ใช่ไหมตะ
ไม่ใช่อ่ะ
สุดยอดพี่ ปาด ตลอดแท้
เห็นไหม ตาเห็นช็อตนะไหม
เห็น
กระโดดมาเลยกระโดดยิงเลย
ไม่ควรเช็คอะ
ไอ้เช็คไอ้เช็คได้แต่มันกระโดดยิงไง
เช็ค กระโดดมายิงอะ ตัวไหนวะพี่
ตัว เนี่ยที่สองป่ะ
ไม่รู้ ไม่คุ้น
มิดแตกพี่
เฮ้ย
ทีมตายไวยังวะ
สิบหก
ดูมิดเลย
มีปืนดีนะตรงนี้
under under พี่
เออปล่อยมันเข้ามาดิ
อุ๊ย high mid off ไอ้เหี้ย
มีปืนซูมเนี่ยใครจะเล่นมั้ย
high mid off นะ
ตาตาตาบีบมา
เก้าห้า
ตัวไหน
มีเข้าแล้วด้วย
บนบ้านเก้าห้า
ตีหอบอะไร
โอ้สองตัวเลย
ตรงไหนอะ
อยู่ใน site B ตรง
เก้าห้าตัวหนึ่ง
คือแบบ อืม
รถขาวกับโซฟาเช็คเลย
ไอ้เหี้ย
น่ายิงรถขาวก่อน
ไม่ผมหันไปแล้วผมไม่เห็นไง ผมนึกว่าไม่มีแล้วนะ ความคิดผมอะ
โอ้ตังค์หมดเกลี้ยงเลยกู
กูครับ
เอาใครออกอะ
ทีมมัน
อ้าวมาแล้วเหรอ
โดนแฟดโดนแฟดพี่
เออ
ตาย
สวย อ๋อข้างบนบ้านนะ
แตก
ตัวนึง
พี่ mid mid mid
เอเข้านะ เอแรมเข้าไปละ
mid ตัวหนึ่ง mid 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 ตัวหนึ่งโอ้ยเฮ้ยเอ้ย
แตก
เฮ้ย
ผมเล่นปืนพกด้วย
พร้อมดรอป
ลองมาจาก mid นะ
เก็บปืนเมื่อกี้เก็บปืนออกเกมไปแล้ว
พี่ยิงไปแล้วปะจากมิดอะ
ไม่มีไม่ให้ยิง
เช็คเช็ค bomb เลย
โอ้ไม่โดนเลย
เฮ้ย
อืม
พี่นี่พี่
พี่พี่เห็นด้วยเหรอ
เก็บไปแล้ว
ใช่ใช่
เนี่ยผมยังไม่เห็นเลย
ตัวมันดักนะพี่
ไม่มันวางแล้วเนี่ยสมมติวางเลย
โดนแตกละ
ครับ
ปืนจุ
เอาระเบิดอยู่ตรงนี้ <laughs> หมอจุ่มนู่น
โดนแนวะกู
เอาปืนมาละ
เออ
เอ๋เงียบเงียบมีคนดูมิดปะ
นี่ไม่มี
มีมีนะบ้านบีมีโดน
ไม่พี่
เหมือนโดน
under ขึ้นมาแล้วน่าจะขึ้น B พี่มีนะมีนะ
บอมดรอป
อยู่ under พี่เออยู่ under
แล้วไปยิงทำไมพวกนี้ชอบทิ้งบอมอะ
โอ้โหเขาหัวห้าสิบสาม
อ่ะกลัว market เข้า
Market market เมื่อกี้ใครเห็นไม่รู้แวบๆ
จอ Full เอช ดี สัตว์
อ่า
อย่ามาเล่นกับ มุมแคบๆ ขอได้ปืนอะ
เอาไปเลย
จอดีๆกว้างๆก็ดีเนาะ
ไม่เกี่ยวจอกว้างจอเล็กอะ
ผมนี่มองไม่เห็นเลย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดจอกว้างมีมีผลมึงเล่นจอห้าสิบนิ้วไม่เห็นหนังแมปเลยเลย
<laughs> โอ้ย
เอาทีม โอ้ ไอ อยากจะโดดแบบไม่ฝันแต่ไม่เสี่ยง
อืม
เอ้าตายเฉย
เห็นไปอย่างเงี้ย
แต่ยิงเล่นนั่งตายเฉย
ในบ้านมีป่ะ
โอ้ยมิดพี่มิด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 
บอมโพยัง
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างโห timing ไม่โคตรดี
เอเอเอบนบ้านเอบนบ้านเอ โอ้โหแล้วเพื่อนไม่เล็งไม่อะไรเลย ปล่อยให้มันวาง
มันฆ่ามิดเมื่อกี้พี่
ตรงไหนไม่รู้พี่ไม่รู้เลย
ลงมาแล้ว
ล่าสุดได้ยินเสียงอพาร์ตนะ
ผมว่าทูบ็อกอะไปได้ไม่ได้วะ
อพาร์ตด้วยเด้อ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยว
โอ้ยนี่เราเล่นสิบหกตาเหรอ
เออ
<laughs> ตายพี่เมื่อกี้เนี่ยถ้ามันระเบิดอะพี่ตายแล้ว
เล่นสิบหกตาเหรอ
สิบหกอะไร
หกอะไรนี่เพิ่ง
อะไรแม
เท่า
หกเอง
ปสั้น
เดิมแหละ
อ๋อแมสั้นเหรอ
พี่มึงหลอนอะไรเนี่ย
หล่อนอะไรเนี่ย
ผมเห็นมันขึ้นหกทับสิบหกอ่ะ
เฮ้ย
ไหนวะ ไหนตรงไหนวะหกทับสิบหก
ตอนแรกอ่ะตอนที่กู้ระเบิดผมดูตรงกลาง
กระสุนเปล่า
เออ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไปดูตรงไหนวะเนี่ย
กลางจอเลยพี่ข้างใต้ไอ้เลขสี่กับเลขสอง
โอ้ย
Smoke out.
เอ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 เฮ้ยมิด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 
เต็มเต็มเลยทีม ทีม เต็มเลยทีม
โดนหัวไปนัดหนึ่งพี่ไม่ตาย
ทีมที่พี่ไปดูมิดเอง เดี๋ยวพี่ย้ายไปดูมิดนะ
โอ้โหไอสัตว์เลย
อ้าวเชี่ย
อ๋อผมยิงคนละตัวแล้วมีสองตัว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
มิดยาวซ้ายมิดยาวซ้าย
อยู่ในมิด กระสอบทรายเลย
โอ้โหอยู่ใกล้แล้ว
ซ้ายสุดซ้ายสุด
ตัวหนึ่งนะ หมดมิดน่าจะหมดละ
เอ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  เอมีอยู่เมื่อกี้เนี่ย อื้อหือวาง
เก็บเลยพี่ไม่รู้ละ มีทีเปล่า
ไม่รู้พี่
ไม่รู้พี่
ไม่รู้เลย มันจากไหนวะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย รู้อีกทีก็แฉบแล้ว
ใต้บ้านเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าพี่ไม่ได้หันเช็คด้วยเมื่อกี้
คิดว่าไม่ใช่ ไม่ตอนแรกพี่หันใต้บ้านพี่ไม่มี
ก็ใกล้ใกล้สุดก็ตรงไหนอะทูบล็อกเหรอ
ถูกบล็อกปะ
น่าจะคอนเน็กถ้าอย่างนั้นอ่ะ
connect มันจะวิ่งจากไหนล่ะ connect ก็เพิ่งวิ่งไปเช็คมา
ออฟดรอป
โอ้มี
ลำไหน
พี่มีนะเอมีมิดก็มี
สวย
แล้วดักยาวเลยเอเอ
ก็มีบีก็มี
ไม่ไม่ไม่มีออฟไปเลย
กลางยาว ดักกลางยาว
เดี๋ยวดักให้
ออฟตอบออฟดรอปออฟดรอป
ตายตายออฟตายละ
โอ้ยตายหมด
อ้าว
สวย
ตอนสุดท้ายพอดี
ได้ระบบธาตุมาแล้ววะ ต้องใส่ธาตุไหนมันนะ
ใส่ทุกธาตุ
พี่บอกว่าระบบทาสผมนึกถึงทาสแบบ ทาสรับใช้อ่ะ
ไม่ไปเอาธาตุมาจากไหน
ท่าน้ำขาวอ่ะตากระต่ายบินนะ
ไปเอาธาตุมาจากไหน
ไป
อื
กินแล้วแก้ปวดท้อง
ม
yes
นั่นนะไปเอาธาตุมาจากไหน
เดี๋ยวนึกก่อนจำไม่ได้วะ
เอ๊ะไม่มีเหรอ ต้องมี
โอ้ยไฟเบอร์บ็อก
ซีที
ตั้งนานแม่งไม่ตาย
เอา วางหน่อยวางหน่อย โอ้ยสแตร์ ตายหาหมด
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียว
ขอเอ็ดขอเอ็ดขอเอ็ด
สแตร์ส แตร์สแตร์
connect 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 เอาสแตร์แล้ว
ต้อง ใกล้ตายบ้างแหละ
เออมันต้องตายสักตัวแหละ
ก็ตายทั้งคนแหละ
ต้องโดนบ้างแหละเมื่อกี้เนี่ย
ยิงยี่สองคนมันต้องโดนนั่นแหละ
ดับท่าดับท่านี่ไงอ๋อรู้แล้วเอาท่ามาจากไหนซื้อในร้านมันนี่แหละ
อ่ะเป็นบีเฉย
อ๋อ
มีแฟดแล้วพี่เข้าเนี่ย
ไม่มีอะ
นี่มีห้าลูก
ทิ้งเลย
แปดเลย
ไปอีกลูกเออ
ไม่มีใครอยู่เลย อุ้ยเข้าหัวระยะไกล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ลูกซองระยะไกล <laughs> ลูกซองร้อยเมตร
มาจากไสอะล่ะ
เออพี่วิ่งทะลุมาไม่เห็น
ตาย
เอ้ยไม่ตายเก้าห้า
ลูกสองมาทำลูกสอง
เก้าห้าเก้าห้า ระเบิดปลาขาก็ตายแล้ว
ที่เอาตัวบังให้ทีมเลย
แต่แต่ผมก็ตายอยู่ดี
แต่ก่อเปล่า
ผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ใส่
save เหรอเก้าห้า น่าจะ save เหรอ
เซฟลูกซองเหรอ
มันเก้าห้ากูเก้าแปดอ่ะ
อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
เก้าเก้าสี่เปล่า เอ้ยเก้าสอง
โอ้โหนั่งรอ
เฮ้ รอหนีรอหนี
มึงมึงมึงแทนที่จะแอบลงมุมหน่อยนะ
มันแอบมุมกระถางก็ได้
รอหนี
นั่งสกลางจอเลย
มาไหน
เดี๋ยว
ไม่รู้พี่แยกไปสองทาง
ไปไป โอ้โหหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้านะหลังฐานเราอะ
อ๋อตายตายตาย
ผมเล่นซีทีให้
ฐานเรานะมีตัวหนึ่ง อย่าลืม
ทีเคลียร์
เชี่ยโดดยิงมาเลย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
นี่ไหนวะ
ไม่รู้แล้วพี่
โอ้ยคอนเน็ก
คอนเน็ก
ว้าว
ตกหลุมยี่อะไรวะเนี่ย
คนเดียวแม่งเก็บสามตัว
หลุมบันไดเลย
ตกหลุมบันได
หัวโยกเลย
ชิบหายแล้วซื้อกาลิวให้หน่อย แลกกับเอ
จนจ้า
เค
จนวะจนวะ
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เล่นไปเลย
ไม่มีแฟลชนะ
มีมีมีเข้าเลย
ไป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 
เหี้ยโทษ
โอ้โหทำไมกูปิวอยู่คนเดียว
แตกแตก
โอ้โหแฟด
แตกแตก
โทษโทษโทษปาระเบิดไป
ยังไม่สมเหตุสมผลนะยิงพี่เอเดี๋ยวกูตาย บนบ้านจ้า บนบ้านจ้า บนบ้านจ้าตายแตกแตก
แตกแตกแตก
อะไรคือความเท่าเทียมวะ
เลือดเลือดพี่ไม่ลดเลย
ถ้าผมตาย
โอ้ยบนบ้าน
เอ๊ะเขาหัวเลย ปากกระบอกปืนมันหันหาพี่อ่ะ
เลือดพี่ไม่ลดเลย
แต่ผมกระเด็นอ่ะ
<laughs>
งงใจมากเลยตอนเนี้ย
เอเหรอ
อ่ะเขาเอก็ได้ โยกให้หัวปั่นเลย
อือหือ
ผมแฟนออกนะ
under under
แปดแปดตัวหนึ่งคอนคอนเน็ก คอนเน็กแปดแปดอุโมงค์อุโมงค์มิดอะ
อืมตาบอด เอ้าตรงไหนวะ
ไม่รู้พี่
เอาไฟบล็อกไอ้เหี้ยเอ้ยทีบ็อกไฟบ็อกแล้วทีบ็อก
เออ
เยอะจัง
สายมืออะสองสองตัว
มาแล้วพี่
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างล่าง
ไปเข้า บี เถอะไป เข้า เอ ไม่เคยได้สักที ไม่มีปืนด้วยนะ ลงกันไปเลยนะ
ได้เลยเดี๋ยวผมสิงปืนคู่แล้วแปดคนละลูกสองลูกไป
เดี๋ยวพี่แฟนเอง
เอาเลยพี่
เออ โดนแฟดกันไปเต้ มาเก็ตสองตัว
Market สองตัวสุดท้ายเลย market สองตัวสุดท้ายพี่ ถล่มแฟดเข้าไปเลยกูอะ อ๋อไอเหี้ยกระเด็น ตัวท้ายอยู่ market เหมือนเดิม ซ้ายพี่เอเลย เข้าพร้อมกันเอ้ย
ว่าจะไม่หญิงนะว่าจะมีเชียดนะ
ไปโดนปืนคู่เข้าหัวไปตีสองคน
ไอทีมซื้อตัวมาเท่าไหร่หรอ
สองร้อยกว่าพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ
ก็จำผิดอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs> นานแล้วอ่ะ
จำจำผิด จำผิดเหรอ ห้าร้อย
ถ้าจำถ้าจำผิดก็น่าจะพันหนึ่งอะพี่
เอ้ย ผิดเยอะยังไง
อ๋อ
เอ้ยแต่ได้ปืน